มื้อนี้จะพาเพื่อนๆ มาดูเด้อจ้ะว่าปลูกผักริมหน้าต่างก็ได้กิน เวลาเฮาต้มมาม่าเนาะ ต้มมาม่าจ้ะ กะเด็ดริมหน้าต่างก็ได้ มันเป็นผักเป็ดญี่ปุ่นกับผักชะยาเด้ ข้อยปลูกอยู่ริมหน้าต่าง อันนี้ก็เอาขดลวดมัด แล้วก็ไม้แขวนผ้าจ้ะ อันนี้ก็เอาขดลวด มันเป็นผักเป็ดญี่ปุ่นค่ะ ใส่กระถาง อันนี้ขดลวดมัดแล้วก็แขวนไว้นำหน้าต่าง เป็นผักที่ปลูกกินริมหน้าต่าง สุดยอดบ่ ปลูกง่ายๆ เปิดหน้าต่างมาก็ได้กินแล้วเด้อพี่น้อง นี่ เห็นปะ ปลูกอยู่หน้าต่าง เอาน้ำมา ตักน้ำมาหดลงตรงนี้ ข้างล่างมันเป็นผักชะยาเลยจ้ะ ผักชะยา แล้วก็เด็ดมาลวก ผักที่ปลูกข้างหน้าต่างก็ได้กิน ข้อยชอบเฮ็ดจั่งซี้แหม ปลูกอยู่หน้าต่าง เวลาเฮาปลูกอยู่หน้าต่างมันกะปลูกง่ายเนาะ เดี๋ยวเอามาให้เบิ่งเด้อ เอามาให้เบิ่งใกล้ๆ ว่าเฮ็ดจั่งใด ปลดออก มันปลดได้เด้พี่น้องนี่ เห็นบ่ เป็นขวดพลาสติก เจาะรูข้างล่าง แล้วก็ไม้แขวนผ้างอๆ เจาะรูสองอัน แล้วก็ผักเป็ดญี่ปุ่นปลูกไว้ ปลูกไว้ถ้ากิน เวลาบ่ได้ออกไปไส เปิดหน้าต่างมา เอาน้ำตักใส่ขันแล้วก็เทลงไป เดี๋ยวมันก็ยาว อาทิตย์หนึ่งมันจะยาวสูงเด้พี่น้อง ประมาณฝ่ามือกะ ปลูกครั้งเดียวแต่ว่าได้กินตลอดเด้ เห็นบ่ เป็นไม้ประดับแล้วก็สวยงามนำ มีคุณค่าทางจิตใจนะคะ ต้มใส่มาม่า เจียวใส่ไข่กะอร่อย เป็นผักที่กรอบอร่อย เฮ็ดเป็นผักสลัดก็ได้เด้ แซ่บ แซ่บอีหลี เป็นหยังคือวางไว้รอหน้าต่าง มันจะโดนแสงแดด ให้สังเคราะห์แสงเขา แล้วต้นไม้เนาะ มันชอบแสงแดด แล้วก็มันก็จะทำให้มันเจริญเติบโตได้ดีเนาะ ก็เลยเอาไว้หน้าต่าง แล้วก็เวลาเฮาบ่อยากไปไส บ่อยากแล่นลงไปข้างล่างเก็บผักยุ่งยาก เฮาก็สามารถเอาอยู่ตรงหน้าต่างก็ได้เด้ เห็นเนาะ ง่ายบ่ เนี่ย ถ้าอยากเติมดินก็ปลดออกมา แล้วก็มาเติมดิน แล้วก็มาแขวนไว้คือเก่า แขวนไว้ตรงนี้ เห็นนะ แขวนไว้ ข้างล่างมันจะเป็นดอกมะลิเด้พี่น้อง ข้างล่างเป็นดอกมะลิหอมๆ เปิดหน้าต่างมาจะหอมเลย อันนี้ก็ปลูกใส่กระถางไว้ เจาะรูเป็นสี่ทิศไว้ เจาะรูไว้ ไม้แขวนผ้าแขวน แล้วก็